คนเลาะฟ้า
พระธุดงค์หนุ่มที่สาวเท้าย่ำเดินเข้าไปกลางป่าลึกที่เต็มไปด้วยสรรพสัตว์หลายผืนป่าที่เคยเหยียบย่ำไปมาแล้วตั้งแต่บวชและร่ำเรียนปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่เป็นสามเณรน้อยชาวบ้านมักจะมองเห็นว่าท่านเป็นพระชราด้วยพลังอำนาจแห่งญาณสมาบัติร่างของท่านจะกลับเปลี่ยนเป็นพระหนุ่มและพระแก่ให้ชาวบ้านได้เห็นเวลาเหยียบย่ำเข้าไปในผืนป่าอาจเป็นการตบตาสัตว์ป่าดุร้ายให้เห็นว่าท่านไม่ได้เดินป่าเข้ามาเพียงแค่รูปเดียวหรือจะด้วยเหตุผลใดนั้นไม่มีใครทราบผืนป่าสุดท้ายที่ท่านเหยียบย่ำเข้าไปถึงได้ข่าวว่ามีชาวบ้านถูกเสือฆ่าตายหลายศพท่านก็เลยตั้งจิตอธิษฐานขอปักกลดอยู่ในป่าบริเวณนั้นเองและที่ปลายสายน้ำกลางผืนป่าลึกคำเอื้องหญิงสาวผู้เติบโตมากับพ่อซึ่งเป็นพรานเฒ่าผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้าทั้งคู่ดำรงชีพโดยการล่าสัตว์จนเมื่อวันหนึ่งชะตากรรมกลับเล่นตลกเมื่อพรานเฒ่ากับหญิงสาวกลับจากการล่าสัตว์ผู้เป็นพ่อก็ก่อกองไฟหุงหาอาหารโดยเฉพาะเนื้อแห้งที่ลมควันเอาไว้จนเสร็จสรรพก็นั่งกินล่วงหน้าลูกสาวที่กำลังจัดการกับซากของสัตว์ป่าเพื่อจะนำไปลมควันเก็บไว้เหมือนที่เคยทำมาตลอดพรานเฒ่านั่งกินข้าวกับเนื้อลมควันยังไม่ทันจะอิ่มก็ล้มคว่ำลงกับกองสำรับข้าวดิ้นทุรนทุรายอยู่ไม่นานก็ขาดใจตายหญิงสาวผู้เป็นลูกวิ่งมาดูก็ไม่ทันได้ดูใจของพ่อแล้วจนเมื่อตรวจสอบดูก็พบว่าในเนื้อแห้งนั่นมีสารพิษบางอย่างที่เกิดจากต้นไม้พิษในผืนป่าพรานเฒ่าผู้เป็นพ่อถูกวางยาจนตายโชคดีที่นางไม่ได้นั่งกินข้าวอยู่กับพ่อด้วยต่อมาก็ได้ยินข่าวจากชาวบ้านว่าพรานชั่วอย่างขุนแสงและพวกที่เคยมีเรื่องราวบาดหมางกับพรานเฒ่ามาก่อนเป็นผู้ยอมรับว่าวางยาพิษในเนื้อลมควันทำให้พรานเฒ่าผู้เป็นพ่อของหญิงสาวตายในยุคนั้นบ้านเมืองยังเต็มไปด้วยความป่าเถื่อนไม่มีผู้ใดกลัวความผิดพรานขุนแสงและพวกทำให้คำเอื้องเต็มไปด้วยความเครียดแค้นนางไม่ใช่หญิงสาวธรรมดายังได้สืบทอดวิชาอาคมจากผู้เป็นพ่อด้วยจิตอาฆาตอันแรงกล้านางฝึกวิชาต้องห้ามแปรเปลี่ยนตนเองเป็นเสือสมิงจนออกล่าเหยื่อซึ่งเป็นศัตรูฆ่าพ่อในวันหนึ่งจนหนึ่งในกลุ่มพรานของขุนแสงถูกฆ่าตายด้วยฝีมือนางเสือสมิงสาวและข่าวก็ได้แพร่สะพัดออกไปว่ามีเสือสมิงฆ่าคนตายอยู่ในป่า บ้างก็ว่ามันเป็นเสือธรรมดา บ้างก็ว่ามันเป็นเสือสมิงไปแล้ว เพราะดวงตาของมันเป็นสีแดงฉาน ไม่เหมือนกับเสือป่าทั่วๆไปที่เคยพบเห็นกัน ต่างก็พากันคิดว่ามันคงจะเคยกินคนมาแล้วหลายคนจนกลายเป็นเสือสมิง พรานขุนแสงและลูกน้องที่เหลืออีกสองคน ก็คือพรานบุญกับพรานคง ทั้งสามต่างก็มีอาคมไม่แพ้กัน จนได้มีโอกาสเจอกับนางเสือสมิงสาวที่ออกตามล่ามันทั้งสองคน ซึ่งทั้งสองก็ได้ใช้อาคมของตนเอง เปลี่ยนร่างเป็นเสือสมิงได้เช่นกัน โดยที่มันเองก็ยังไม่รู้ว่าเสือสมิงสาวนั่นเป็นใครมาจากไหน หรือว่าเสือป่าที่กินคนแล้วกลายเป็นเสือสมิงตามที่ได้ยินชาวบ้านบอกกล่าว แต่แม้ว่ามันทั้งสองจะใช้อาคมแปลงร่างเป็นเสือสมิงได้ แต่ก็ไม่สามารถสู้กับนางเสือสมิง ซึ่งมีอาคมแก่กล้ามากกว่า จนการต่อสู้ของเสือสมิงทั้งสามเป็นไปอย่างดุเดือดเพียงแค่ไม่ถึง10 นาที พรานเสือสมิงทั้งสองก็ถูกทั้งกรงเล็บและคมเขี้ยวของนางเสือสมิง ฝากรอยแผลเอาไว้ที่ร่างหลายแผล แต่คมเขี้ยวของมันทั้งสองกลับไม่ได้ระคายผิวร่างของนางเสือสมิงแต่อย่างใด เมื่อรู้ว่าตนเองบาดเจ็บหนัก ก็เลยต้องพากันพุ่งกระโจนหนีเอาชีวิตรอดไปซะก่อน และเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างดลใจให้พรานเสือสมิงทั้งสองนั่นวิ่งกระโจนเข้าไปหาพระธุดงค์หนุ่ม ซึ่งยังเป็นร่างของพระธุดงค์ชลาที่นั่งสมาธิอยู่อย่างสงบในกรด พรานเสือสมิงทั้งสองคิดว่าพระธุดงค์ชลารูปนี้น่าจะมีพลังจิตอภินิหารสูงส่ง หากว่าได้กินเนื้อหนังฤทธิเดชอาคมของมันก็ยิ่งจะมีพลังเพิ่มพูนมากขึ้น จะได้ย้อนกลับไปจัดการกับนางเสือสมิงนั่นให้ได้ พรานทั้งสองก็เลยเปลี่ยนร่างเป็นเสือสมิง พุ่งกระโจนเข้าหาพระธุดงค์ชลาที่ยังคงนั่งนิ่งเงียบอยู่ในกรด เมื่อพุ่งเข้าไปร่างของมันทั้งสองก็กระเด็นออกมาเหมือนโดนแรงถีบอันมหาศาล กระเด็นกลิ้งออกมาไกลจากกรด ก่อนที่จะมีเงาดำทะมึนพุ่งออกมาจากกรดของพระธุดงค์ชลา แล้วก็มารวมตัวเป็นร่างของกระทิงป่าตัวดำทะมึนพุ่งเข้าไล่ขวิดเสือสมิงทั้งสองนั่น จนสร้างบาดแผลให้บาดเจ็บหนักเข้าไปอีก พรานเสือสมิงทั้งสองที่ตั้งใจจะกินเนื้อหนังของพระธุดงค์ชลาเพื่อเพิ่มพูนพลังอาคมชั่วของตนเองให้แข็งแกร่ง แต่เมื่อดูแล้วเหมือนว่าฝ่ายตนเองจะเป็นฝ่ายถูกฆ่าซะมากกว่า ก็เลยต้องพากันกระเสือกกระสนกระโจนหนีไปอีกครั้ง หลวงตาเพียรพระธุดงค์หนุ่มในร่างของพระชลาไม่ต้องการที่จะฆ่าเสือสมิงทั้งสอง เพียงแค่ต้องการจะทำให้เข็ดหลาบเท่านั้น มันทั้งสองก็พุ่งกระโจนหนีไปด้วยอาการบาดเจ็บหนัก ผิดที่ผิดทางโผล่ไปเจอกับนางเสือสมิงเข้าอีก และคราวนี้นางเสือสมิงไม่มีทางจะปล่อยให้มันหนีรอดไปได้ พุ่งกระโจนเข้าไปขย่ำคอของเสือสมิงพรานบุญก่อน แล้วก็สะบัดด้วยความรุนแรงจนคอของมันหักดังกรอบขาดใจตายคาที่ส่วนเสือสมิงพลานคงก็ถอยหลังกลูดเพราะคิดว่ายังไงก็สู้นางเสือสมิงสาวไม่ได้แน่แต่มันก็พุ่งกระโจนหนีไปไม่ได้ไกลมากนักก็ถูกนางเสือสมิงสาวพุ่งกระโจนตามมาจนทันและขย่ำเข้าที่ลำคอของมันฉีกกระชากเอาหลอดลมขาดสะบั้นออกมาติดคาปากเลือดสดๆทะลักออกมาจากลำคอของร่างเสือสมิงของพลานคงจนร่างของมันคืนกลับมาเป็นคนอีกครั้งแล้วก็ขาดใจตายคาที่นางเสือสมิงสาวแหกปากร้องคำรามลั่นด้วยชัยชนะของตนเองเสียงร้องคำรามนั่นพาเอาร่างเสือสมิงของพลานขุนแสงซึ่งก็มีวิชาอาคมที่เหนือกว่าพลานทั้งสองนั่นแต่มันก็รู้ตัวดีว่าอาคมที่เข้มขลังของมันนั่นแต่ไหนแต่ไรไม่สามารถจะสู้กับพรานเฒ่าพ่อของหญิงสาวได้เลยเพราะเคยมีเรื่องมีราวประทะกันมาแล้วหลายครั้งและพรานเฒ่าก็ทำให้พรานขุนแสงบาดเจ็บจนอับอายไปหลายครั้งจนมันเก็บความแค้นเคืองเอาไว้ในใจมานานแต่ยังไงเสียมันก็คิดว่าตนเองยังเหนือกว่าหญิงสาวซึ่งเป็นลูกสาวของพรานเฒ่าอยู่ดีและก็คิดว่าเสือสมิงสาวผู้นี้ก็คือลูกสาวของพรานเฒ่าผู้นั้นนั่นเองเพราะเหมือนว่าจงใจจะตามล่าแต่เฉพาะกับกลุ่มลูกสมุนของตนเองไม่รู้ว่าพรานขุนแสงคิดผิดหรือคิดถูกเมื่อมันพุ่งกระโจนเข้าหมายจะขย่ำเสือสมิงสาวแต่กลับถูกกรงเล็บของนางตบกระเด็นกลิ้งออกไปไกลแถมนางยังว่องไวกว่าพุ่งพรวดเดียวถึงตัวใช้กรงเล็บที่แหลมคมตะปบจิกเข้าไปที่ร่างของมันกดเอาไว้ที่พื้นร่างเสือสมิงของพรานขุนแสงไม่ต่างอะไรกับเหยื่อของนางเสือสมิงสาวที่นอนดิ้นพล่านพยายามจะสะบัดตัวออกไปให้ได้แต่ยิ่งดูพละกำลังของเสือสมิงสาวก็ยิ่งมีมากกว่าเสือสมิงพรานขุนแสงกรงเล็บที่ตะปบจิกเข้าที่ร่างของมันยังฝังเข้าไปในเนื้อหนังของมันได้อย่างง่ายดายอาคมเสือสมิงของมันไม่สามารถจะต้านทานอาคมอันเข้มขลังของเสือสมิงสาวได้ก็เลยฉีกกระชากเอาหนังของมันติดกรงเล็บออกมาเป็นแผ่นใหญ่ล่างเสือสมิงพรานขุนแสงถึงกับแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดก่อนที่มันจะถูกคมเขี้ยวของนางขย่ำเข้าที่ลำคอกระชากสุดแรงจนลำคอฉีกสะบั้นติดคาปากออกมาเลือดสดๆแดงฉานของมันพุ่งทะลักออกมาจากบาดแผลและปากกับจมูกจนแดงฉานมันสำลักเลือดอยู่เพียงแค่ครู่เดียวกระตาเหลือกถลนตัวสั่นละลิกขาดใจตายสนิทนางเสือสมิงร้องคำรามลั่นถึงชัยชนะของตนเองที่สามารถฆ่าพวกพรานชั่วที่ฆ่าพ่อของตนเองเพื่อแก้แค้นได้สำเร็จแล้วนางก็เดินหันหลังเข้าป่าลึกไป ตั้งใจว่าจะหนีเข้าไปอยู่กลางป่าลึกแต่เหมือนมีอะไรบางอย่างมาดลใจให้นางเดินดิ่งไปจนถึงกลดของพระธุดงค์ซึ่งบัดนี้ได้คืนร่างเป็นพระธุดงค์หนุ่มตามเดิมแล้วเมื่อเห็นว่ามีพระธุดงค์อยู่ตรงหน้านางก็เดินไปก้มกราบพระธุดงค์หนุ่มถึงได้ลืมตาขึ้นมาพูดคุยด้วยบอกกับหญิงสาวว่าที่สีกาเข้ามาเพราะว่าอาตมาดลใจให้มาหาหญิงสาวก็ถามกลับด้วยอาการงุนงงว่าทำไมเจ้าคะก็เพราะว่าอาตมากับสีกาแต่เดิมนั้นมีบุพเพร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อนเป็นสามีภรรยาใช้ชีวิตร่วมกันในอดีตชาติบัดนี้เห็นว่าสีกาได้หลงผิดไปในแห่งทางอาคมต้องห้ามแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเสือสมิงอย่างที่แท้จริงเพราะสีกาก็ไม่ได้กินเนื้อคนที่ฆ่าตายยังพอมีหนทางที่จะชดใช้บ่วงกรรมที่สร้างขึ้นหญิงสาวก็ถามว่าต้องทำเช่นไรเจ้าคะ ละวางซึ่งความอาฆาตแค้นภาคเพียรปฏิบัติธรรมยึดในศีลทั้งหมดในช่วงชีวิตที่เหลืออยู่สีกาก็จะพ้นจากบ่วงกรรมที่ได้ก่อเอาไว้แม้ว่าความในใจของหญิงสาวจะยังคงมีความเครียดแค้นอยู่บ้างจากการที่บิดาของตนเองถูกฆ่าตายแต่กระนั้นตนก็ได้ล้างแค้นไปจนหมดสิ้นแล้ว เมื่อได้ฟังถ้อยคำของพระธุดงค์หนุ่มนางก็เริ่มตระหนักถึงหนทางที่ดีกว่า คำเอื้องเลือกเส้นทางของตนแยกตัวออกจากพระธุดงค์หนุ่มเพื่อไปปฏิบัติธรรมตามที่ได้รับคำชี้แนะและสั่งสอน แม้ว่าเส้นทางของทั้งสองจะแตกต่างกันแต่ก็ล้วนแล้วมุ่งเน้นสู่หนทางเดียวกันนั่นคือหนทางแห่งธรรมเรื่องชาตินี้ก็ส่วนของชาตินี้เรื่องของชาติที่แล้วก็ให้มันจบสิ้นกันไป
ไว้พบกันใหม่ <laughs>